สวัสดีครับผม ART นะ วันนี้ผมก็จะมาทำ YouTube อีกแล้วนะ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วเนื่องจากสาเหตุ อืม อี พี ที่แล้วคนเยอะดีก็เลยถือโอกาสทำเกี่ยวกับพวกมีมอะไรพวกนี้อีกครั้งนะ ก็ ไปดูกันเลยแล้วกันนะก็แค่นี้แหละ ปิ้ว ลูกแอบสูบกัญชาในห้องเปล่าเนี่ย เปล่านี่แม่ นี่สีหน้าของคนไม่ได้สูบเงยเยิ้มเลย เพื่อนที่นั่งข้างๆพยายามตั้งใจเรียน ผมในยามนั้นกำลังทำตัวปัญญาอ่อนเออตั้งใจเรียนอยู่แล้วเพื่อนนายดูหน้าฉันสิ กูไม่เคยอธิบายให้หมากูฟังว่าทำไมกูถึงออกไปข้างนอกกับมึงไม่ได้ และนี่คือหมาของกู ไป ไปกัน ไปยัง เวลาคุณมีการบ้านแล้วอาจารย์บอกมีการบ้านเพียงข้อเดียว และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า จากยิ้มเป็นจะร้องไห้เลยกู ก่อนตายคุณอยากเห็นหน้าใครเป็นคนสุดท้าย นี่ คนเนี้ย คนเนี้ย ทุกคนก็ต้องการ <laughs> นี่มันที่อะไรเนี่ย นี่มันเจ้าหมาน้อยหัวริมที่นา ผมที่กำลังนอนกิน แม่ อย่านอนกินเกิดชาติหน้าจะเป็นงูนะ ผมที่กำลังคิดสภาพผมในชาติหน้า งูพันธุ์ใหม่ปากเจอซอรัด เวลาที่ผมถ่ายรูปก็จะเป็นอย่างนี้แหละเออ โอ้ sad sad มาก ไม่รู้ทำไมถึง sad ขนาดนี้ ดูนี่ sad สุดๆ แต่ข้างไม่ค่อย sad เลยดูมันจะปวดมากกว่า เงอ คุณเป็นผู้โชคดีชนะรางวัลสุ่มจับนะคะ ช่วยถ่ายรูปโชว์เลขด้วยนะคะ อร่อย ไม่ต้องเอาแล้วไอสัตว์รางวัล หัวเราะแบบธรรมดา หัวเราะแบบหัวเราะตัวสุดๆ หัวเราะแบบโคตรหัวเราะ หัวเราะแบบโคตรพ่อโคตรแม่หัวเราะ อุตส่าห์ตั้งใจเรียน เว็บก็ดันมาล่มอีก นี่คือสิ่งที่คุณบอกทุกคน และนี่คือความเป็นจริงสิ่งที่คุณคิดเฮ้ยกูจะได้เล่นเกมแล้ว ไม่นะฮินาตะ นี่แหละสีหน้าของผมในตอนนี้
อย่าปล่อยให้ความเงียนครอบงำเจ้า
อาจารย์โยดาไม่ได้กล่าวไว้ ถ้าแมวหลับตาให้กับคุณ นั่นแปลว่ามันไว้ใจคุณ และนี่คือแมวของผม เปิดตาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ไว้ใจทั้งนั้น สีหน้าของคุณเมื่อมีคนพยายามจะมาชวนคุณคุย โดยที่คุณไม่รู้จักมันมาก่อนเลยฮะ อะไรวะ มึงเป็นใครเนี่ย หมดกันฮีโร่ในวัยเด็กของกู โอ้โห ปล่อยลำแสงแบบนี้ ถึงกับกุมขมับเลย อายุเท่านี้ธุรกิจร้อยล้านแน่ เอาผมไม่ยอมสนใจผมเลย ผมเลยแก้มันซะ จากแมว error กลายเป็นแมวติดบั๊กซะแล้ว โอ้ ไม่น่าแก้เลย คุณส่องเฟซคนที่คุณไม่ชอบ แต่เผลอไปกดไลค์
เออแม่งเอ้ย
ความทรงจำสมัยเด็กเวลาปั่นจักรยานผ่านบ้านที่หมาดุ
เร็วกว่านี้ ฉันต้องเร็วกว่านี้
เฮ้ย ดูเด็กคนนั้นสิเขาน่าสนใจดีนะ นายคิดยังไงล่ะ เพื่อน เงอ
ยาเรยาเรไซ
เวลาผมเป็นเด็กผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ปัจจุบันผมก็ยังเป็นอยู่ เมอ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 เศร้าเฉยเลย ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อยู่เฉยก็เศร้า อันเท่านี้ อันเท่านี้
ยา
หนูกลืนไปแล้ว เอาจริงเหรอ ก็ได้นี่หว่า แง และนี่คือภาพของผมตอนนี้ ตายดีกว่ารับไม่ได้ น้องหมาก็รับสิ่งนี้ไม่ได้เช่นกัน สิ่งนี้ก็รับไม่ได้เช่นกัน อย่ากลับ คุณดูเหมือนตั้งครรภ์นะครับ ฉันตั้งท้องเหรอคะ หมอ เปล่าครับ คุณแค่ดูเหมือน อ้าว นี่คุณว่าฉันอ้วนเหรอ ช่วงนี้ช่วงสอบทุกคนก็น่าจะเป็นกัน เปิดข้อสอบข้อแรก เออ ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย หมอ นี่คือกระดูกสันหลังของคุณ ผม เชี่ยหมอ ใส่มันกลับเดี๋ยวนี้เลยนะ เมื่อพ่อแม่ให้คุณใช้เงินตัวเองซื้อของ
ขาดขาดทุกอย่างจะ
ก็จบแค่นี้แหละครับวันนี้ ถ้าอยากให้มี อี พี หน้าก็กดติดตามให้ถึง สิบแปด คน หรือ สิบเก้า คนก็ดี อืม ก็แค่นี้แหละ ขอแค่แค่นี้ก็พอ ไปละ เจอกันเพื่อน